สวัสดีครับพี่น้อง ตังออกก็ ต้องจ่ายค่างวดรถนะครับ ตามประเพณีวัยรุ่น จัดไป รถซิ่งครับรถซิ่ง คุณนายกดตังค์ให้อยู่ครับ จ่ายค่ารถพี่น้อง มีภาระ ก็ดีนะครับ จะได้โตมันสอนให้เราโตครับพี่น้อง โอเคครับเดี๋ยวไลฟ์ให้ใหม่ครับดูให้ใหม่ครับเดี๋ยวไลฟ์ให้ใหม่
มันคือเป็นอะไรเนี่ย